วันนี้ผมจะมาแนะนำร้านเติมเกม Elasticshop ที่มีเกมมากมายให้เลือกเติมนะครับผมไม่ว่าจะเป็น Seven Knights Honkai Star Rail หรือดาบพิฆาตอสูรและอื่นๆอีกมากมาย ทางร้านจดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมายเป็นที่เรียบร้อย สะดวกปลอดภัย แถมบริการดี ยี่สิบสี่ ชั่วโมง สามารถทักไปที่ Facebook หรือ แอด Line @elasticshop อย่าลืมแอดด้วยนะ หรือวิธีที่ง่ายที่สุดนะครับ กดเข้าไปลิงก์ใต้คลิปของเราได้เลย กราบสวีดัสสวัสดีทุกๆคนทุกๆท่านกันด้วยนะครับผม วันนี้เรามาอยู่กับเกม Black Clover M กับผม NT Channel นะฮะ ซึ่งคลิปวิดีโอวันนี้นะครับผมเราจะมาพูดถึงเรื่องอุปกรณ์กันก่อนเลยละกันนะครับผมสำหรับอุปกรณ์ต่างๆ ในการเจาะลึกเข้าไปอีกทีหนึ่งละกันนะฮะ ซึ่งเราต้องขออนุญาตก่อนละกันนะครับ วันนี้เราจะไม่พูดถึงในการที่เอาทีมไหนมาตีในการที่ผ่าน dungeon สาม dungeon นี้ดีนะครับ และรวมถึงเราขออนุญาตยังไม่พูดถึงนะครับผมว่าแต่ละตัวเนี่ยใส่อุปกรณ์ไหนดีนะครับ เพราะว่าอย่างแรกเลยละกันนะครับ ตัวละครเนี่ยมันไม่ใช่ตัวละครที่แบบว่าใส่โจมตีอย่างเดียวนะครับผมบางคนก็ต้องใส่ความเร็วเข้าไปด้วยอะไรอย่างนี้นะครับ มันก็แต่คนประยุกต์ใช้นะครับ อันนี้ก็เป็นแล้วแต่คนชอบละกันนะครับ ซึ่งเราจะแยกไปอีกคลิปหนึ่งละกันนะครับผม เพราะว่ามันสามารถเล่นได้หลายสายมากๆเลยนะฮะ เพราะว่าถ้ารวมมีคลิปนี้น่าจะนานพอสมควร เริ่มที่อย่างแรกกันเลยละกันนะครับผมสำหรับอาวุธนะครับ ซึ่งอาวุธนะครับผมมันจะแบ่งทั้งหมดนะครับผมสลับระดับนะครับผมเริ่มตั้งแต่ R นะครับผมไปถึงระดับ แอล อาร์ เลยนะครับผม ซึ่งถามว่าระดับ R กับ แอล อาร์ มันต่างกันตรงไหนบ้างนะครับ ก็ง่ายๆเลยนะครับ ความหายากครับ <laughs> รวมถึงนะครับไม่ได้หาแค่ความหายากอย่างเดียวครับทุกคน status ต่างๆ มันก็จะมากขึ้นด้วยนะครับผมอย่างเช่นนะฮะสายแรกนะครับผม R นะครับผมมันก็จะเป็นการที่เพิ่ม เอ ที เค หนึ่งร้อยสี่สิบ นะครับผมแต่พอเราเป็นระดับ แอล อาร์ นะครับผมตรงนี้ก็จะเพิ่มเป็น สองพัน นะครับและไม่ได้เพิ่มแค่ status หลักนะครับ status รองก็จะเพิ่มด้วยนะครับผมแต่สำหรับตัวที่ไม่ใช่เปอร์เซ็นต์นะฮะอย่างเช่นตอนนี้ครับผมระดับ แอล อาร์ นะครับผม เอ ที เค อยู่ที่ หกสิบสอง ถึง หนึ่งร้อยยี่สิบห้า นะครับผมแต่พอเราเปลี่ยนมาเป็นระดับ R นะครับผมนี่นะครับเปลี่ยนมา เก้า หน่วยถึง สิบแปด หน่วยเองนะครับมันก็เลยน้อยไปนั่นเองนะครับผม ซึ่งระดับความหายากมันก็แตกต่างกันตรงนี้นะครับ รวมถึงนะครับช่องที่ใส่นะครับก็จะแตกต่างกันด้วย อย่างเช่นทุกคนเราโฟกัสอาวุธอันสุดท้ายนะครับผมอันนี้นะอันที่สี่นะครับมันใช้สี่ช่องอยู่ใช่ไหมแต่พอเราเปลี่ยนไประดับ เอส เอส อาร์ เมื่อไหร่นะครับมันใช้ทั้งหมดหกช่องเลยนะครับมันก็จะเพิ่มช่องขึ้นมาด้วย แต่ถามว่าดีไหมมันก็จะดีตรงที่มันจะสามารถได้รับ status ที่มากขึ้น แต่ข้อเสียเลยนะครับช่องมันก็จะน้อยลงนะครับมันก็จะสามารถใส่ของได้น้อยลงนั่นเองนะครับผมซึ่งช่องตรงนี้เดี๋ยวไปเจาะลึกอีกทีนึงนะครับเรามาพูดคุยกันนี้ก่อน และรวมถึงนะครับผมแต่ละตำแหน่งนะครับที่มันยื่นมาทั้งหมดมีสี่ตำแหน่งนะครับซึ่งตำแหน่งแรกนะครับผม status หลักคุณสมบัติหลักของมันนะครับจะเป็น เอ ที เค นะครับผมอันที่สองนะครับผมก็จะเป็น เอ ที เค เหมือนกันแล้วก็ Max เอ ที เค เหมือนกันเป๊ะๆนะครับผมรวมถึงอันที่สามนะครับผมก็จะเป็น Def นั่นเองหรือป้องกันนะฮะ status ที่สี่นะครับผมก็จะเป็น เอช พี นะครับผมซึ่งอุปกรณ์ทุกอย่างนะครับผมมันก็จะเหมือนกันหมดเลยนะครับ status หลักนะครับผมนับเป็นช่องนะครับผมช่องแรกก็จะเป็นโจมตีนะครับผมช่องที่สองก็เป็นโจมตี ช่องที่สามก็จะเป็น Def ช่องที่สี่ก็จะเป็นเลือดนะครับผมอ่าอันนี้ก็เป็น อาวุธก๊อกก๋อยละกันนะครับผมเป็นระดับต้นนะครับแต่มันจะมีระดับที่ดีกว่านั้นทุกคนของ rare นะฮะก็จะเป็นอาวุธที่เริ่มตั้งแต่ เอส เอส อาร์ นะผมจะไม่มีระดับ R แล้วก็ เอส อาร์ นะครับซึ่งอาวุธนี้ก็สามารถฟาร์มได้จาก dungeon เมื่อกี้เลยนะครับผมแต่ฟาร์มได้จาก dungeon น่าจะเป็นระดับด่านที่สิบนะครับผมขึ้นไปนะครับในการหาตรงนี้นะครับซึ่งอาวุธตรงนี้จะเป็นระดับที่มากกว่าตรงเมื่อกี้ตรงที่มันจะเป็นหนึ่งดาวนะครับเราสามารถเข้ามาดูได้ใน dungeon เลยซึ่งนี่นะครับผมจะเป็นอาวุธธรรมดานะผมก๊อกก่อยนะครับมันก็จะเป็นแบบนี้เลยนะครับแต่พอเราผ่านมาถึงด่านสิบนะครับผมอาวุธมันก็จะเป็นรูปดาวตรงนี้เพิ่มขึ้นมานะครับผมหนึ่งดาวนะครับก็จะเป็นอาวุธที่หายากมากขึ้นซึ่งตรงนี้ก็เป็นอาวุธที่ถ้าพูดตรงเลยนะครับเป็นคุณสมบัติพิเศษนะครับผม damage แรงขึ้นนะครับรวมถึงเพิ่มพลังป้องกันได้ดีขึ้นเพิ่มความเร็วให้ดีขึ้นอะไรประมาณนั้นนะครับผมมันจะทำให้ทีมของเราได้ง่ายขึ้นแล้วก็โหดขึ้นแต่ในการฟาร์มมันฟาร์มตั้งแต่ด่านสิบขึ้นไปนั่นเองนะครับผมนี่ก็เป็นเหตุผลหนึ่งเลยละกันนะครับในการที่คนนิยมหาตัวละครสีฟ้ามาเล่นก่อนในช่วงต้นเกมนะครับไม่ว่าจะเป็นพวกยามิฟ้านะครับผมโรตัสไอมาร์อะไรต่างๆเนี่ยมันก็จะเอาไว้เล่นในดันนี้ได้นะครับฟาร์มหาอาวุธนะครับอุปกรณ์พวกสาย damage สาย support นะครับผมรวมถึงในการที่สาย debuff นะครับที่จะได้ความเร็วแล้วก็ไปตบฝ่ายตรงข้ามก่อนได้เองนะฮะไอ้ตรงนี้ก็เอาไว้เล่นได้นะครับรวมถึงอุปกรณ์ที่ผมพูดถึงค้างไว้นะครับผมอุปกรณ์นะครับถ้าเราใส่ครบเซตนะครับผมแบบสองชิ้นสี่ชิ้นนะครับมันก็จะมีบอกออกอยู่นะครับผมในด้านขวามือนะครับถ้าเราใส่ครบสองชิ้นเข้าไปนะครับมันก็จะได้รับเป็น status ตรงนี้เลยถ้าเราใส่ครบสี่เซตตามที่มันกำหนดไว้มันก็ได้ของตามนี้เลยนะครับซึ่งคุณสมบัติมันก็แตกต่างกันออกไปนะครับผมวิธีการดูก็ดูง่ายๆแหละนะครับรูปดาบเป็นเพิ่มพลังโจมตีนะครับป้องกันก็เป็นป้องกันอยู่แล้วนะครับเลือดก็เป็นเลือดหัวใจอยู่แล้วนะฮะเออมันเข้าใจไม่ยากนะครับแต่ของที่จะแตกต่างไปเรื่อยๆมันก็จะเป็นแบบรูปหน้าตาแปลกประหลาดขึ้นไปเรื่อยๆนะครับผมเห็นไหมมันก็สามารถเข้ามาดูได้นะครับผมว่าแต่ละอย่างเนี่ยมันทำอะไรได้บ้างนะครับผมซึ่งในการใส่อุปกรณ์นะครับผมมันก็เหมือนกับเกมทั่วไปเลยนะทุกคนนะอย่างที่บอกไปนะครับใส่สองเซตสี่เซตอะไรนู่นนี่นั่นนะครับผมแสดงออฟผลพลังต่างๆอะไรนะครับผมแต่เกมนี้จะดีอย่างหนึ่งนะครับผมสามารถแสดงได้สูงสุดคือสี่ชิ้นเลยนะฮะอย่างเช่นนะครับผมเราเลือกนะครับผมเอ้ยอยากใส่โจมตีว่ะเราใส่ไปเลยตู้มหนึ่งอัน ตู้มอีกหนึ่งอันเห็นไหมได้โจมตีเข้ามาแล้วครับผมเห็นไหมเพิ่มพลังโจมตีสองร้อยยี่สิบหน่วยนะครับและเอ้ยเราอยากได้ให้ยามิแบบเพิ่มพลังป้องกันหน่อยว่ะแล้วก็ใส่ยามิป้องกันไปเลยครับผมตู้มหนึ่งทีนะฮะแล้วก็ตู้มอีกหนึ่งทีเห็นไหมเพิ่มพลังป้องกันมาแล้วนะครับและเฮ้ยเห็นยามิแบบขาดเลือดทุกคนเราก็ใส่เลือดให้มันไปอีกหนึ่งทีนะครับผมนี่เลยนะครับเป็นการย้ำเลือดเข้าไปอีกให้แบบหนาๆเข้าไปอีกปึ๊บอย่างนี้นะฮะ เฮ้ยใส่ผิดอันนี่ไม่ใช่เลือดไอ้บ้าโอเคเมื่อกี้เราใส่ผิดช่องครับทุกคนอันนี้ครับผมนี่เห็นไหมได้เลือดได้ป้องกันครับแล้วก็ได้โจมตีด้วยอันนี้ก็เป็นเซตแบบคละกันแล้วกันนะฮะรวมถึงนะครับเฮ้ยเราอยากได้ยามิแบบสาย damage ล้วนก็ได้นะครับผมเห็นไหมเราก็ใส่ไปเลยครับสี่ช่องแบบตึงๆนะครับนี่หนึ่งช่องไป สองช่องไปอ่ะสามช่องไปครับผมใส่ไปเลยครับเนี่ยใส่ไปนะครับนี่เดี๋ยวค่อยไปเดี๋ยวค่อยไปคิดอีกทีนึงใส่ไปก่อนครับใส่ไปก่อนนี่เห็นไหมได้มาแล้วแล้วรวมถึงครับอยากให้ยามิมีป้องกันด้วยครับผมแล้วก็ใส่ป้องกันไป ป้องกันไปเห็นไหมใส่ไปเลยครับประมาณนี้นะครับซึ่งการบริหารช่องตรงนี้นะครับก็จำเป็นมากๆเลยนะครับถามว่าจำเป็นยังไงในการที่เราจะปลดล็อกช่องแบบนี้เราต้องขอพูดก่อนแล้วกันนะครับในการปลดล็อกช่องแบบนี้ครบแบบนี้นะฮะ ต้องใช้ใบ clover ครบสี่แฉกก่อนนะครับผมนี่นะฮะในการที่ทำนะครับไม่งั้นนะครับอย่างเช่นเหมือนมิโมซ่าของผมนะครับมิโมซ่าของผมนะตอนนี้นะครับมันก็ยังเป็นช่องยังไม่ครบนะครับเพราะว่าเรายังใส่ใบ clover ไม่เต็มนะฮะซึ่งถ้าใส่ใบ clover เต็มแล้วจะเป็นแบบยามิของเรานะครับก็จะได้แบบนี้เลยนะครับผม มันจะมีบอกอยู่นะครับว่าบวกช่องเท่าไหร่นะฮะเห็นไหมจะมีบอกหมดเลยซึ่งตรงนี้จำเป็นมากๆนะครับในการที่ปลดล็อกนะครับแต่ก็ต้องคิดแล้วก็บริหารทรัพยากรดีๆนะครับเพราะว่าถ้าปลดล็อกมั่วซั่วไปแล้วตัวละครตัวนั้นทุกคนไม่ได้เล่นเนี่ยมันก็จะเปลืองเปล่าๆนะฮะและรวมถึงนะครับในการที่ดูช่องแต่ละช่องก็ง่ายมากดูที่มุมซ้ายของอุปกรณ์ต่างๆนะครับนี่เลยนะครับอย่างเช่นอันนี้หกช่องครับมันก็จะมีบอกอยู่แล้วเป็นแนวตั้งนะครับอันขวานะครับเป็นลูกกระเป๋าเห็นไหมเป็นสี่ช่องแบบสี่เหลี่ยมเลยนะครับหรือเป็นเข็มกลัดแบบนี้เป็นหกช่องแบบแนวนอนเห็นไหมมันก็เข้าใจไม่ยากนะครับรวมถึงนะครับเราอย่าเพิ่งกด auto ดีกว่าให้เรามากดมือเองดีกว่านะครับในการที่สวมใส่อุปกรณ์ครับแล้วก็สามารถเลือกได้นะครับว่าอยากให้เป็นยังไงไปวางตรงไหนก็เลือกได้หมดเลยนะครับผมเห็นไหม แล้วแต่เรา create เลยนะครับปึ๊บเรากดใส่ไปเลยจ้าเห็นไหมประมาณนี้นะครับผมและอุปกรณ์กระเป๋านะครับเอาอยากให้ไปอยู่ตรงไหนก็เลือกได้เลยนะครับผมเห็นไหมมันเข้าใจไม่ยากนะครับแล้วกดใส่ไปเลยและเข็มกลัดตรงนี้เราก็สามารถเอาไปวางตรงไหนก็ได้เห็นไหมครับผมแล้วแต่เราชอบบริหารเราแล้วแต่เราเลยนะครับผมในการบริหารเนาะนี่นะฮะปึ๊บไปเลยนี่ก็เป็นประมาณนี้แหละนะครับผมในการที่ใส่อุปกรณ์แล้วกันนะครับและในการใส่อุปกรณ์อีกนะครับผมมันก็จะเป็นการตีบวกอุปกรณ์ด้วยซึ่งการตีบวกอุปกรณ์นะครับผมก็จะสูงสุดคือตีบวกถึงสิบสองเลยละกันนะครับผมสำหรับอุปกรณ์ระดับ แอล อาร์ นะครับซึ่งในการที่ตีบวกนะครับผมมันก็ต้องใช้หินอัปเกรดนะครับหินอัปเกรดสามารถฟาร์มได้นะครับไม่ต้องกลัวนะฮะเดี๋ยวเราไปบอกอีกทีนึงว่าหาจากไหนนะซึ่งในการที่ฟาร์มบวกไปก่อนสี่ขั้นแรกเนี่ยจะเป็นการใช้หินสีเขียวนะครับแต่พอจะขึ้นไปถึงสี่บวกแปดเนี่ยผมต้องใช้สีทองนะครับผมในการที่บวกแปดขึ้นไปไปถึงสิบสองนะครับต้องใช้สีม่วงนั่นเองนะครับผม ซึ่งในการฟาร์มนะครับก็อยู่ dungeon ใกล้ๆกันเลยนะครับก็คือ dungeon นี้เลยนะนั่นเองนะครับผมเขตเมืองตรงนี้นะเห็นไหมมันก็จะเป็น dungeon ให้เราฟาร์มนะครับหินเขียวนะครับและพอเราถึงด่านห้านะครับก็จะเป็นสีทองขึ้นมาให้เราฟาร์มพอมาถึงด่านที่สิบสองนะครับก็จะเป็นตรงนี้นะครับผมสีม่วงให้เราฟาร์มนะครับผมเพื่อจะได้เป็นบวกแปดไปถึงสิบสองนั่นเองนะฮะสำหรับตรงนี้นะฮะก็สามารถมาฟาร์มได้ในการตีบวกนะครับผมมันก็จะเป็นการที่เพิ่ม status หลักให้กับเราได้นะครับผมนี่เลยนะครับอย่างเช่นนะครับผมตอนนี้ เอช พี ของเราอยู่ที่หกร้อยหกสิบห้านะครับในการตีบวกเป็นขั้นสองครับผมก็จะเป็นการที่เพิ่มเป็นเจ็ดร้อยสี่สิบนะฮะและไม่ได้มีดีแค่นั้นนะครับถ้าเรานะครับผมตีบวกไปถึงขั้นสี่นะครับก็จะมีออฟรองเพิ่มขึ้นมาหนึ่งช่องนะครับและถ้าเราตีบวก เอส เอส อาร์ เนี่ยไปถึงขั้นแปดนะครับก็จะมีออฟรองเพิ่มมาอีกหนึ่งขั้นด้วยนั่นเองนะครับผมก็จะเป็นประมาณนี้เลยเรายังไม่ตีบวกเนี่ยมันก็จะเป็นการที่ได้รับออฟรองมาแล้วหนึ่งชิ้นนะครับเห็นไหมมันจะมีอยู่แล้วหนึ่งชิ้นนะครับแต่ถ้าเราตีบวกเพิ่มเป็นบวกสี่ปั๊บมันจะได้ออฟรองเพิ่มมาอีกหนึ่งพอเราตีบวกแปดปั๊บก็ได้ออฟรองเพิ่มมาอีกหนึ่งอะไรประมาณนี้นะครับผมก็เข้าใจไม่ยากนะครับผมสับตรงนี้เนาะ อย่างต่อไปเลยละกันนะครับผมไอการปลุกเสกที่ผมพูดเมื่อกี้นะครับก็เป็นการที่บวก status รองนั่นเองนะครับผม status รองตรงนี้นะครับผมก็จะทำให้ของเราอัปเกรดมากขึ้นนะครับผมอย่างเช่นนี่นะผมคลิปนี้นะครับที่เราอัปเกรดให้ดูนะครับมันเป็นการอัพนะครับผมอัพเพิ่มนะครับไม่ใช่ล้างออกไปนะฮะอืมประมาณนี้เลยละกันนะครับผมซึ่งในการที่เราฟาร์มหินตรงนี้นะครับผมมันก็ต้องหาให้ตรงสายด้วยนะครับอย่างเช่นเราจะอัพ เอช พี เนี่ยเราต้องมี เอช พี มาอัพนะครับไม่ใช่เอาของ เอ ที เค มาอัพไม่ได้นะฮะต้องให้ตรงสายเท่านั้นนะครับอย่างเช่นเราจะอัพ เอ ซี ซี เนี่ยเราต้องหา เอ ซี ซี มาอัพนะครับผมไม่งั้นก็จะอัพไม่ได้นั่นเองนะครับผมเห็นไหมก็ต้องหามาอัพนะครับซึ่งในการฟาร์มก็ฟาร์มดันเดียวกับเออในการตีบวกเลยนะครับซึ่งมันจะมีอยู่นั่นเองนะครับผมนี่เลยนะครับผมเห็นไหมมันจะเป็น เอ ที เค ป้องกันหัวใจเห็นไหมครับผมมันก็จะมีหมดเลยนะครับผมก็เข้าใจกันไม่ยากหรอกซึ่งเป็นการที่ปลุกเสกในการแบบว่าบวกออฟรองให้ดีมากขึ้นนั่นแหละนะครับผมซึ่งตรงนี้ก็เป็นอีกระบบหนึ่งที่เล่นได้ง่ายนะครับผมแล้วเข้าใจไม่ยากหรอกอุปกรณ์นะครับผมถ้าเราเข้าใจในเกมนี้ก่อนนะฮะซึ่งตรงนี้น่าจะประมาณนี้แหละมั้งทุกคนในการที่บอกอุปกรณ์นะครับผมสำหรับตรงนี้นะถ้าใครไม่เข้าใจตรงไหนก็สามารถคอมเมนต์ด้านล่างได้ละกันนะครับหรือว่าผมพูดไม่ครบตรงไหนก็สามารถคอมเมนต์ไว้ด้านล่างได้ละกันนะครับผมเออแต่อีกอย่างหนึ่งที่อยากจะบอกนะครับทุกคนไม่จำเป็นต้องกดเข้ามาส่องนะครับผมว่าไอ้ตรงนี้ทำอะไรได้นะครับมันจะมีบอกอยู่แล้วนะครับอย่างเช่นนี้ครับผมป้องกันห้าร้อยสี่สิบเจ็ดหัวใจก็คือเลือด สองพัน นะครับรูปดาบตรงนี้ก็จะเป็นอยู่แล้วนะครับผม damage นะครับเห็นไหม
ที่หัวใจ
ถ้ามาอยู่ในหัวใจบอกเลยก็คงต้องเหงาแหละเพราะมันมีแค่หนูคนเดียวอันนี้พี่คงต้องขอโทษ ขอโทษครับ ที่โสดแบบนี้ไม่ได้จะเอาโลพอทักใครไปไม่รู้กี่ทีมีแต่คนบอกว่า say no.